บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
<coughs>
นกกำลังบินเข้ารัง ถ่าย สวย
I had to sneeze.
มานั่งรับลมเย็นๆ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คนมาเล่นน้ำตอนเย็น นั่งฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงนกกำลังบินเข้ารัง กับเสียงคลื่นกระทบฝั่ง
There are a lot of people upstairs this time, up in the rooms, honey.
Um, I'm not sure.
Oh, look, it's all lit up.
I'm not see anybody, but um,
Yeah, but it's all lit up. There's probably people in there.
yeah, can't see anything.
Actually, it's not a bad place. You get a good view of here, and it's up high. Not bad.
อ่าฮะ เย็นเย็นแดดร่มลมตกก็มานั่งบนสะพาน ฟังเสียงคลื่นเสียงนก เย็นสบาย อากาศชิลๆ บรรยากาศยามค่ำคืนจากเกาะกูดนะคะ สวนหญ้ารีสอร์ทเกาะกูด โอเค แล้วเราก็จากกันไปด้วยภาพสวยๆ ยามค่ำคืน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ